ดูการตั้งค่า ไอตัว Temp Control ที่เป็นฟังก์ชัน Transmitter นะครับ ที่มีท้ายต่อด้วย AI นะครับ A คือ Analog I ก็คือ AI เป็น Transmitter นะครับ Analog Transmitter เราจะใช้ขั้ว 18 กับ 19 นะครับ เริ่มต้น เราจะ มาเซต ฟังก์ชันก่อนให้เป็น Transmitter นะครับ ให้กดโหมดค้าง เขาจะขึ้นคำว่าเซตนะฮะ ให้เรามาเซต ถ้าเราเซต Input เสร็จนะ Input ก็จะเป็น โหมด 1 Input ผมตั้ง 00 เป็น Type K เป็น Type K นะครับ แล้วก็ ตั้งทศนิยม 1 ตำแหน่ง แล้วก็เขาก็จะวนมา เซตเนี่ย แล้วก็เราก็ตั้งไปที่ เซต8นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ 8 กด 1 ที เขาก็จะขึ้น TRF นะครับ TRF 1 2 3 นะครับ ให้เราตั้งเป็นที่ 1 ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ TRP ตัวเนี้ย มีให้เลือกก็คือ 0 0 ก็คือเริ่มต้นที่ 4 มิลลิแอมเลย แต่ว่าถ้าเราไปปรับ 1 เขาจะเริ่มต้นเป็น 20 มิลลิแอมนะครับ ก็จะ 20 ลดลงมา ถ้าปรับ 0 ก็เริ่มต้นที่ 4 อ่ะ ผมปรับไปที่ 0 นะ 4 ก็จะไล่ขึ้นไป แล้วก็สเกลนะครับ scale High ผมตั้งไว้ 35 นะครับ เขาจะสุดที่ 35 เพราะว่า scale low ผมตั้งไว้ 30 เพราะว่าตัวเนี้ย เขาจะมีค่า diff อยู่ที่ 5 นะครับ ค่า diff อยู่ที่ 5 องศา C ต่ำกว่านั้นไม่ได้นะครับ นี่ ถ้าปรับให้สูงขึ้นได้ ค่าต่ำสุดก็คือ diff อยู่กันอยู่ที่ 5 องศา C ออกหน้าหลักกดโหมดค้าง พอเรากดโหมดค้างอ่ะมาดู พอกดโหมดค้าง ตัวนี้อ่ะ อันนี้ค่าต่ำนะอันนี้จุ่มน้ำนะครับ ค่าต่ำ แล้วก็ ผมจะใช้ blower เป่า ใช้ blower เป่า ค่าเริ่มต้นของเรามันจะอยู่ที่ 30เนี่ยนะ 30 เริ่มต้นที่ 4 มิลลิแอมนะครับ ไล่ไป จนถึง 35 35 เป็น 20 มิลลิแอม 35 ก็เป็น 20 มิลลิแอมโอเคนะครับเดี๋ยวรอให้อุณหภูมิลงมา ค่า 4 มิลลิแอมก็คือ 30 นะครับ แล้วก็ 20 มิลลิแอมก็คือ 35 ตัวนี้จะเป็นการตั้ง นี่นะขั้ว 18 19 นะครับ ที่เราใช้งานเป็น TRANSMIT จุ่มลงไป โอเคครับ จะประมาณนี้